สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ1ใน
ค่ะ
77 นะครับผม Patana การเกิดครับ
Jidapa เรวประเสริฐกุลค่ะ
วันนี้ผมมาพาคุณมาเจอเพื่อนคุณด้วยนะตอนนี้เราอยู่จังหวัด Chonburi นะครับพอดีผมมาเที่ยวที่เนี่ยผมก็อยากให้คุณหุยได้มาเยี่ยมเยียนเพื่อนเขาหรือว่าญาติของเขานะครับที่นี่
เหรอ
เพื่อนเยอะมากคือ Chonburi อยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียว นี่พามาที่นี่ด้วย
เวลาคุณพัดเนี่ยแกพูดอะไรแบบเนี้ยต้องคิดเยอะค่ะตกลงเพื่อนดิฉันที่ไหนคะดิฉันเพื่อนเยอะค่ะแต่ว่า Chonburi ดิฉันไม่ค่อยมีนะ
ทำไมจะไม่มีเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเยี่ยมชม
อะไรไหนไหนเพื่อนฉันชื่ออะไร
น้องแรดนะคะน้องฮิปโปนะคะน้องสมเสร็จนะคะ
อ๋อโอเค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 
น้องชนีนะคะ
ถ้างั้นดิฉันนึกออกแล้วเพื่อนคุณอ่ะชื่อพี่หมีควายค่ะ
ฮะ
ช่วงหย่อนกายสบายใจ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสัตว์เปิด KhaoKeaw แล้ว
ใช่แล้วนี่ไงเขียว
โอ้โหเตรียมพร้อมเลยนะ
อ้าว
เป็นนางเขียว
มา ไม่เรียกอีเขียวเลยล่ะ
มันหยาบคาย
โอเค
เอานางสาวเขียวก็ได้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเรามาสวนสัตว์เปิด KhaoKeaw ใช่ไหมคะเรามาเที่ยวสวนสัตว์อย่าใส่สีจัดจ้าน เดี๋ยวจะเป็นที่ต้องตาของเหล่าสัตว์
คือจริงๆแกเนียนนะฮะเพราะว่าวันนี้คือมาหาพวก
แหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่แต่ว่าผมมาอยากให้คุณมาที่นี่เพราะว่ามันมีอะไรน่าสนใจมากๆระดับผมไม่ต้องห่วงหรอกป้าเดี๋ยวไปหาผู้รู้ดีกว่า
คุณรู้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้าโถ
โธ่ไม่คือจริงๆแล้วไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาผู้รู้จริงๆ
สวัสดีค่ะคุณนุ่นค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่นครับ แต่ตอนนี้ก็มาเจอคุณนุ่นแล้วเห็นไหมนี่แหละผู้รอบรู้
อ๋อคุณพามาให้คุณนุ่น
ค่ะ
แล้วคุณนุ่นจะพาไปไหนอะคะ
พาไปเที่ยวภายในสวนสัตว์นะคะ จะพาไปให้อาหารสัตว์ แล้วก็ไปดูโชว์พฤติกรรมการล่าเนื้อของเสือกัน
โอ้น่าสนใจ
คุณนุ่นคะ แล้ว เรา เป็นเขียว แล้วเนี่ยสีอะไรก็ไม่รู้จริงๆไม่น่าพาไปนะไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกัน
แต่คุณเขียวอ่อนเนี่ยแก่ไปเถอะไปดูเถอะนี่
ดูสัตว์กันดีกว่าค่ะ
ถ้าเกิดสัตว์หรือว่าพวกเสือหรือช้างเชิญนะเหยียบแล้วผลักไปเลยนะ ครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่จะต้องให้อาหารสัตว์นะครับ ลองชิมดูก่อนสิมันจะอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ส้มตำ
โอ้โหต้องใช้ส้มตำขนาดนั้นเลยเหรอ คุณนุ่น ตรงนี้คือโซนอะไรยังไงบ้างครับ
ในส่วนของสวนระมั่งค่ะ ตรงจุดนี้
นี่คือจุดที่เวลาลูกค้า
เข้ามาเที่ยวภายในสวนสัตว์เป็นจุดแรกที่เราสามารถให้อาหารได้
เข้ามาเที่ยวที่นี่
แล้วก็เข้ามาใกล้เขาได้มาก ๆ เลย ที่ได้ชื่อว่าสวนสัตว์เปิด KhaoKeaw นี่ก็เป็นที่มาของชื่อด้วยเหมือนกัน เพราะ
เพราะจะ
อ๋อ
เราเปิดให้ลูกค้าเข้ามาให้อาหารได้ใกล้ชิด
ใกล้
แล้วก็สัมผัสได้ใกล้ชิดมาก ๆ เลย
ก็คือเหมือนกับว่าคำว่าสวนสัตว์เปิดนี่คือว่าเขาอยู่อย่างอิสรภาพ
ใช่ค่ะ
และเราก็สามารถใกล้ชิดกับสัตว์ได้ด้วย
ไม่ได้อยู่ในกรง
ใช่ค่ะ
นั่นคือสวนสัตว์เปิด
เอาแ
อยู่ในกรงเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นกรงเปิดนิดนึงที่กึ่งธรรมชาติ
ล้ว ถ้าจุดต่อไป ไปขอเป็นสวนสัตว์เปิดเสือนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้เขาให้อาหาร
เสือ ได้ค่ะ
แล้วกรณีที่หมูเนี่ยเข้ามาได้เสือมันจะกินใช่ไหม
กินค่ะ
โอ้ใช่อย่างนั้นดีมากเลยเดี๋ยวจะผลักมาซะ
อ้าวมันนั่งเฉยๆให้กินเหรอคะ เราต้องถึงป่ามาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ป้อนได้ถึงปากได้เลยค่ะ
อุ้ยนี่ขอถ่ายรูปหน่อยสิ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของสมาคมแม่บ้านละมั่งทั้งหมดเลย
หรือว่าอิ่มแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
อิ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมถึงเรียกว่า สมาคมแม่บ้านละมั่งเพราะว่าตรงนี้จะมีแต่ละมั่งเพศเมีย
อื
ที่นี่เขาจะเปิดให้อาหารก็จริงแต่ว่าเรา
ม
ฟังเสียงจังเลยอ่ะ
ก็จะขึ้นอยู่กับความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้ามีละมั่งเพศผู้ปะปนเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวเวลา
มามะ มามะ เนี่ย
อ๋อ
เข้ามาให้อาหาร เพราะเนื่องจากว่าละมั่งเพศผู้เป็นสัตว์ที่มีเขา
ครับ
พอถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ฤดูที่ตัวเมียตกลูกเนี่ยคือเขาก็จะค่อนข้างห่วงตัวเมียแล้วก็ห่วงลูกแล้วก็มีนิสัย
ก็จะเกิดอันตรายกับ
ใช่อันตราย
นักท่องเที่ยวด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นสมาคมแม่บ้านนินทาสามี
ใช่ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาให้อาหารแรดแบบนี้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยได้เข้าสัมผัสได้ขนาดนี้นะครับการที่เราได้มาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่นี่ เราได้มาเจอแบบนี้นะครับผมว่ามันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
คุณ Patana คะ
ครับ
เขาให้ทางปากค่ะเขาไม่ได้ให้แหย่หนวดมัน
สวัสดีครับเห็นไหม
เราสามารถจับน้องเขาได้เลย
อ๋อจริงเหรอคะ
โอ้
เอาให้อาหารแล้วฉันจะจับนอมัน
อ่ะทานครับทานครับ
มันจะงาบมือเราไหม โอ้
เห็นไหมเมื่อพวกเดียวกันเจอพวกเดียวกันประมาณนี้แหละครับ แต่เนี่ย
นี่ค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาคอยให้อาหาร
และ Can together.
Санька, фотай меня.
Ну ты что встал-то там, Саш?
You know what is it? What is it?
Ты странно гуляешь отдельно вообще.
In Thai, Rat.
สวัสดีครับพี่แก้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีพี่แก้วเป็นเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแรดที่นี่นะครับพี่ครับอยากสอบถามนิดนึงบางทีเรามาเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเมืองไทยตอนนี้เรามีแรดไหม
มีครับมี
ยังมีจะเหมือนกับพวกนี้ไหมครับ
ในป่าเนี่ยนะคะ
ก็อ๋อเนี่ยถ้าในป่าของไทยจริงๆอาจจะน่าจะสูญพันธุ์นะจะมีแต่แถวแบบอินโดมาเลย์นะ
อ๋อ
อ๋อ
ของไทยสูญพันธุ์น่าจะแน่นอน
ครับผมแล้วอย่างพวกนี้ผมดูไม่ค่อยจะแรดเท่าไหร่เลยครับพี่
คือแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ ดูที่โครงสร้างฮะถ้าตัวเมียมันจะอ้วนเตี้ยถ้าผู้แบบจะโป่งๆสูงโปร่ง ลักษณะนั้น
อ๋อ แต่มีนอเหมือนกันเลยเหรอคะ
มีเหมือนกันครับ
อ๋อ
เพราะแสดงแต่นี้เขาตัวเขาใหญ่มากเลยเนี่ยอย่างนี้เขาก็น้องช้างได้ไหมครับพี่
ถ้าน้องช้างระดับสองของโลก
อ๋อ
สัตว์บกนะฮะ
ก็คือพอช้างใหญ่สุดแล้วก็จะมาเป็นแรด
แรดแล้วก็ฮิปโปยีราฟอะไรไปนะ
อ๋อแล้วเรื่องอย่างกรณีของเขาเนี่ยครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ เวลาที่เขาอยู่เขาจะอยู่เป็นฝูงหรืออยู่เป็นตัวเดียวกันครับพี่
ธรรมชาติมันจะอยู่เป็นฝูงแต่แบบกินนะคือก็จะกระจายกันกินพวกนี้มันต้องการอาหารมาก
อ๋อ อืม
แต่ชุดนี้เราฝึกให้มารับอาหาร ก็เลยไม่ต้องเป็นซอง
อ๋อครับ ก็คือว่าเขาปลอดภัยด้วยว่าลูกค้าสามารถที่จะ
อ่า
จับสัมผัสเขาได้หรือว่าให้อาหารเขาได้ง่ายใกล้ๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของ
ลูกพี่ลูกน้องของหุยครับ
อะไร
นี่เลย หน้าตาน่ารักหุยก็เป็นคนน่ารักนะครับนี่เลยครับเหมือนอย่างนี้เลยฮะและอีกหน่อยนะครับคุณหุยเนี่ยฟันก็จะเป็นแบบนี้ฮะฟันฟางก็เนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วครับข้างหนึ่งนะฮะเสียงเย็บเย็บเย็บเห็นไหมใกล้แล้วฮะ
เกรงใจคุณนุ่นเขา เดี๋ยวหลังมา
นี่คือในส่วนของ
ฮิปโ
โปเตมัสค่ะ
อันนี้เป็นสัตว์ที่ใหญ่อันดับ
3รองมาจากช้าง
รองจากช้างแล้วก็แรดแล้วก็ฮิปโปเห็นไหมครับเพื่อนผู้ชมไม่แตกต่างกันเลยครับเราจะอยู่นึกว่าเหมือนผสมเสร็จมากี้ที่เราจะได้ชม
โดนรังแก หมูโดนรังแก
<laughs> ครับ
นี่คุณ
อันนี้น้องโหยฮะ
น้อง
เพราะว่าสังเกตดูสิครับโหยไม่โหยอะเวลาจะกินยังต้องเอาคางเกยอย่างเงี้ยฮะ
ไม่
นี่แหละครับโหยจริงๆ
คุณนุ่นบอกว่าไงนะคะมันเป็นสัตว์ที่กินพืชอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แต่ทานพืชยังไงก็ไม่ผอมค่ะยิ่งทานยิ่งอ้วน
มันเป็นอะไรที่ น่าจะมหัศจรรย์นะครับ
นี่เดี๋ยว
เพราะว่าขนาดเนี่ยถือเนี่ยเมื่อกี้โยนไปด้วยกินไปด้วยนะครับมันทำให้แบบเดือดร้อนฮะ
กินไหม
กินนะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชิญครับ
อ้าปากแล้ว
ชุบ
นี่โยนให้ตรง
ตูม
นี่ เห็นไหมอุ้ยมีหนวดด้วยเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยขอโทษ
นะครับเนี่ยเราเมื่อเรามาท่องเที่ยวที่เนี่ยนะครับเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศหลายๆแบบนะครับนี่คือ
เอาปากคืนอาหาร
1 ใน 3 หรือ 4 อย่างที่ ในโปรแกรมของ ที่สวนสัตว์ที่เราจะได้มาเที่ยวชมกันด้วยใช่ไหมครับคุณ นุ่น ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรต่อนะครับ
Patana
ฮะ
เมื่อคืนคุณเอาคางเกยหมอนป่ะแล้วก็กลืนน้ำลายเอือกๆป่ะ
ตกลงผมเป็นหมีควายหรือเป็นฮิปโปเนี่ย <laughs> ผมยังสับสนตัวเองอยู่ตอนนี้ครับคุณนุ่นครับตอนนี้เท่ากับว่าตอนนี้เป็นส่วนในโซนที่สัตว์ชนิดสุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาชมในแพ็กเกจของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะนั่นคือ
ยีราฟค่ะ
ยีราฟนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ กินเหล้าไม่เมาใช่ไหม
ฮะ คอมันแข็ง
พอมัน
คอมันแข็งไงขนาดมันนอนนะมันยังกั้งคออยู่เลย
เพราะพรุ่งนี้เขาถ้านอนเขาไม่สามารถที่จะเอาคอราบกับพื้นได้
เพราะว่า
จะทำให้เลือดตกหัวและตายได้เลย
อ๋อ แสดงว่าฉะนั้นคนที่เมาเนี่ยต้องพยายามคำคอแข็งๆเข้าไว้ไม่นั้นเดี๋ยวเลือดตกหัวตายอ๋อนะครับนี่ก็เป็นอีกมุกหนึ่งนะฮะในการที่จะมาใช้ได้ยีราฟก็จะเป็นสัตว์ที่ ยาว3ยาวหรือ4ยาวนะ เพราะที่ผมทราบ
ถ้าเทียบถ้าจริงๆแล้วประมาณ6ยาว
6ยาวเลยเหรออันแรกเลยคือคอยาวนะครับ
ขายาว
ขายาว
หางยาว
หางยาว
สายตายาว
สายตายาว
ขนตาก็ยาว
ขนตาก็ยาวด้วยครับ
ลิ้นยาวด้วยค่ะ
ลิ้นก็ยาวลิ้นยาวที่ผมทราบ
ใช่ค่ะสายตายาวเนี่ยมองไกลได้ถึง12 กิโลเมตรเลย
อ้าวงั้นเขาเป็นญาติคุณพัดสิตามวัยแล้วนี่แต่ตายาวอ่ะ
โอ้โหโดนเข้าอีกแล้วครับอีกสักดอกหนึ่ง ก็จะเป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เราไม่คือเมืองไทยเราไม่ได้เจออยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเป็นสัตว์นำเข้าค่ะโซนแอฟริกาทั้งหมดเลยโซนนี้จะเป็นโซนแอฟริกาทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถอยู่กับพวกม้าลายนะครับนกกระจอกเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นพวกนกต่างๆก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดได้เลย
ได้ค่ะ
เขาเป็นมิตรกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตาโตโต
ถ้าเกิดว่าเมื่อในแพ็กเกจในส่วนนี้ที่เขาเวลาเข้ามาชมแล้วจากดูนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปชมโชว์
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากนั้นจะเป็นอันสุดท้ายละที่จะต้องชม
ใช่ค่ะ
โอ้โชว์จะต้องสนุกแน่นอนเลยใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโชว์ที่นั่นจะมีอะไรน่าสนใจต่อไปดูกันครับ และตอนนี้คือในส่วนของที่เป็นโชว์
ใช่ค่ะ Journey to the Jungle ค่ะ พฤติกรรมการล่าเนื้อของเสือ
อ๋อเน้นเป็นเสือเลย
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสนใจ
แสดงว่ารับการแสดงเขาจะมีเป็นรอบ
ใช่ค่ะ ในแต่ละวันทั้งหมด 3 รอบ รอบ 11 โมงเช้า รอบบ่ายโมง 10 นาที แล้วก็บ่าย 3 โมง 10 นาที
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าที่นี่เขามีโชว์อะไรที่น่าสนใจบ้างผมว่าน่าตื่นเต้นทีเดียวละไปดูกันครับอ่ะ คุณพึ่งครับตอนนี้เราอยู่ที่
กรงสมเสร็จค่ะ
สมเสร็จรู้จักว่าสมเสร็จ
เอ้าก็สมเสร็จก็คือสมเสร็จไง
รู้ป่ะว่ามันผสมกับอะไรบ้างถึงเรียกว่าผสมเสร็จ
ก็ผสมออกมาแล้วเสร็จแล้วไงก็เป็นสมเสร็จ
ขี้เกียจคิดเลยใช่ไหมไม่มีสมองคิดเลยใช่ไหม
แล้วคุณว่ามันคืออะไรอะคะ
มันก็คือสมเสร็จแต่เพียงแต่ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับสัตว์หลายชนิดอยู่ในตัวนั่นเองก็เลยมีที่มาของชื่อเขาว่าสมเสร็จ
หนึ่งคือ
มีตัวอ้นกลมคล้ายหมู
หมู
สองคือมีหูมีหางคล้ายหมี
หมี
แล้วก็มีกีบเท้าคล้ายกีบเท้าแรด
นี่เลย
แล้วก็มีจมูกคล้ายกับงวงช้าง
โอ้โหเนี่ยเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สมเสร็จเสร็จเรียบร้อยผสมเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นก็มีความหลายหลากของตัวเขาเองที่มีความผสมกัน
มีเอกลักษณ์
ใช่แต่บางคนก็เข้าใจว่า
เป็นตัวกินมด
ไม่ใช่นะครับ
ไม่เหมือนกัน
คนละแบบเลยนะครับตัวกินมดเนี่ยเขาจะลิ้นยาวปากยาวเนาะ
ใช่
ซึ่งทีนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้แปลกกว่านั้น คราวนี้
มาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคำว่าเปิดอะค่ะน่ามากางเต็นท์มากเลยคุณนุ่นกางเต็นท์ได้ไหม
กางเต็นท์ได้ไหมเราไม่ต้องกางเต็นท์ค่ะแต่เรามีเต็นท์ที่กางไว้เรียบร้อยแล้ว
คือคุณจริงๆแล้วอยากจะบอกไอ้นี่มันบ้านนอกคือประเภทแบบว่าเวลาไปเที่ยวดีนะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นอยู่ไปลุยๆไปกางต้องกันเต็นท์เดี๋ยวนี้นะครับเขามี ที่เต็นท์แบบว่าสมบูรณ์แบบ perfect คุณไม่รู้เหรอในเมืองไทยเรามีของดีๆให้ดูเยอะมากเดี๋ยวจะให้คุณนุ่นเขาแนะนำดีกว่าเป็นยังไงครับคุณนุ่นแนะนำให้นิดนึงละกัน
เป็นเต็นท์ที่มีความสะดวกสบายมากๆเลย
ไม่เชื่อ
ไม่
ไปดูกันปะ
ไปดูกันค่ะ
มา
ไหนว่าฉันบ้านนอกถึงตัวเอง
นี่แต่ว่า มันนอกจริงๆอ่ะ
ฉันเด็กกรุงเทพ
เฮ้ยอย่างน้อยคุณก็ได้ผสมหลาย